Jookkui Hobby World ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับพบกันแล้วกับ Jookkui The Gathering ครับผมเราไม่ได้พบกันตั้งนานวันนี้ฮะพอดีว่าผมไปเดิน ห้างแห่งหนึ่งฮะขอไม่เอ่ยชื่อ แล้วก็ไปเจอครับผมร้านการ์ด ทุกคนรู้ทุกคนที่เล่นการ์ดเมจิกก็ต้องรู้จักดีครับร้านนี้ ซึ่งผมไปเจอ การ์ดมวยปล้ำครับผม Raw Deal Revolution ซึ่งทีแรกผมเห็นนึกว่าเขาพิมพ์ผิด นึกว่า150 บาทถามเขาก็เลยบอกว่ามันซองละ50 บาทผมอ่ะ จริงดิพอดีว่าผมไม่ได้ซื้อการ์ดมวยปล้ำมาตั้งนานแล้วผมเลยลองเปิดไปก่อน2ซอง ฮะก็วันนี้จะมาเปิดอีก8ซองให้ดู การ์ดมวยปล้ำนะฮะ Raw Deal ชุด Revolution เป็นของ Comic Image ครับผมซึ่ง นี่ครับผู้ดีไซน์ก็จะเป็นมิกโฟลี่แล้วก็บารอน วันเกอร์ทอสถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับแล้วก็พิมพ์ ในแคนาดา ครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแบบของ WWE ครับ World Wrestling Entertainment นะ ซึ่งมวยปล้ำนั่นเองนะครับโลโก้ WE ซึ่งอันนี้ฮะมันเป็น ที่ผมได้ข่าวมาคือมันเหมือนกับแบบว่าเอามาทำใหม่เพราะว่าชุดเก่ามันตันแล้วซึ่งผมเคยได้ชุดเก่ามาฮะผมมีคริสเจริโก้ครบเซตมีแบบว่าถ้าไม่ตายครบชุด ก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้วจนพอดีว่ามาเจอฮะ นี่ครับซองแรกที่แกะออกมา ก็ อันนี้คือค่า fortitude ครับเหมือนเป็นค่าไล่อย่างนี้ แล้วนี่คือ damage ที่ทำ14 damage head เนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะมีแบ่งเป็น นี่ฮะ head กับ back chest neck arm arm back เนี่ยครับมันแล้วแต่แบบซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ายุคนี้ เขาเล่นกันยังไงแล้วผสมกับชุดเก่าได้หรือไม่ ก็จะมีการ์ดประเภทเนี่ย Assault Mean Throw Core Assault Core ซึ่งผมก็ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน ยังไม่ได้ทำการศึกษาซึ่งมันจะซองมันจะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11จะมี11ใบครับซึ่งใบแรกก็เป็นแรเลยสีทองนี่เป็นแร นะฮะ ซึ่งรายละเอียดผมไม่พูดแล้วกันนะครับ เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็จะ เป็น Uncommon Uncom มี3ใบโลโก้สีเงินนะครับผม จะมีการ์ดแนวตั้งกับแนวนอน แล้วที่เหลือจะเป็น Common 1 2 3 4 5 6 7มี rare 1 uncom 3 common 7ครับผมเป็นทั้งหมด11ใบ นี่คือ ซองที่1ส่วนนี้เป็นซองที่2ครับที่เปิดแล้ว Mismatch Reversal Colossal ครับผมก็ อย่างที่บอกฮะไม่แน่ใจว่าใบไหนทำอะไรได้บ้างเพราะไม่แน่ใจว่าสมัยนี้กติกามันเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างแล้วแต่ที่ สนใจเปิดซื้อมา เนี่ยครับเปิดไปแล้ว2กะที่เหลืออีก8ซองยังไม่ได้เปิด1 2 3 4 5 6 7 8ซื้อมาเพราะมันซองละ50บาทเนี่ยครับ ปกติเป็นร้อยกว่าบาทผมเคยซื้อรุ่น Backlash Summer Slam อะไรล่ะซีรีส์1 2 3มี อะไรอ่ะ Velocity Raw Deal อะไรอ่ะ ดีว่าอะไรเงี้ยครับผม เปิดเลยดีกว่า กรรไกรไหมไม่ต้อง นี่คือข้างหลังการ์ดนะฮะ ข้างหลังการ์ด World Wrestling Entertainment กลิ่นของเขาฮะ กลิ่นของเขาจะเป็นเอกลักษณ์ฮะจะไม่เหมือนการ์ดเมจิ จะไม่เหมือนการ์ดอื่นๆแล้วเปิดดู uncom ก่อน ดู uncom ก่อน ปกติเขาจะมีแบบว่าการ์ดของใครของมันด้วยนะครับ เป็นท่าของใครของมันด้วย ถ้าเป็นยุคก่อนจะมีฟลอยด์ด้วยครับคือผมก็ไม่แน่ใจว่ายุคนี้เขา เป็นยังไงใส่ข้ามกันได้ไหมหรือกติกาเปลี่ยนเป็นยังไงบ้าง ไว้เดี๋ยววันหลังจะรีวิวให้ดูครับวันนี้ เป็น แกะห่อของชุด Revolution ครับผม จะแปลกกว่าเขาเพื่อน จะแปลกกว่าการ์ดอื่นๆฮะคือเขาจะเป็นแบบว่าเนี่ยฮะ 21/130 Rev 1นี่คือ Revolution 1นะครับผม ใบที่21จาก130ใบแปลว่าชุดนี้มี130ใบ อันนี้คือ rare ครับ Ankle Lock Revolution Ankle Lock Fortune 11ทำ damage ใส่ขาครับ damage 12นะครับ2ที่3กันไกลหน่อยแล้วกัน2ที่4ครับ การ์ดสีเขียว Antique รู้สึกสมัยก่อนจะมีการ์ด Action ครับเป็นสีฟ้า หันขม สีแดงจะเป็นการ์ด reverse ครับ ถ้าเป็นสองสีเรียกว่าการ์ด hybrid Fireman Carry เป็นชื่อแบบว่าท่าหมดปลาวันนี้เป็น rare ครับผม โยชันอิสลามไทย ลามไล Requirement Higher Superstar Value Your opponent discard one random card He start the match อันนี้ไว้เล่นก่อนเกมเขาเริ่มจะมี pre match mid match อะไรเงี้ยครับ Atomic Drop Bear Hug Bulldog Body Slam Wrist Lock Headbutt เอาหัวหม่ง Fireman Carry ใบนี้เป็นอะไรครับผม A card from your hand is not successfully played. ไม่รู้เหมือนกันว่า ใช้ยังไง ถามว่า ซื้อมาทำไมก็ เผื่อจะเจอซูเปอร์สตาร์ที่ชอบครับ เพราะไม่แน่ใจเหมือนกัน Fall away suplex Try to get away Spinning heel kick สมัยก่อนก็เคยเล่นครับใบนี้ Spinning heel kick แต่ว่าอันนี้เป็น Revolution ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง จะเก่งเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ย Headlock Take Down เขาไล่เนี่ย Lock up Front Face Lock ใบนี้เป็นแรครับผม ฮะ ซ้ำนี่นะครับผมซ้ำ การ์ดมันบางนะสงสัยเขาอาจจะ จับฟอยล์ออกไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน บูลด็อก สมัยนี้ไม่มี การเฉพาะคนแล้วเหรอ วันนี้เป็นไรครับผม Underestimate the competition. Overturn 8 cards your opponent non-unique reversal deal no damage. เหลือแค่3ซองแล้วครับ ไม่รู้สิ สงสัยไอ้พวกท่าไม่ตายเขาจะโดนจับไปหมดแล้ว ก็เลยมาขายถูกๆ เป็นสีแดงเห็นแล้ว ลืมไป Spinning Heel Kick สมัยก่อนชอบนะ ใส่ในเด็กของ รู้สึกจะคริสเจริโก้เดี๋ยวไว้จะมารีวิวให้ดู สำหรับคนชอบ WWE ครับ ก็ ชอบมวยปล้ำก็ไว้สะสมไว้ดูเล่นได้ Talk is cheap. Requirement not your opponent first card this turn. If your fortune is greater than your opponent, you cannot play anti. เอาไว้ reverse ครับผม mid match เหลืออีก2ซอง Look under the ring ก็คือไปเปิดหาใต้เวทีฮะ ถ้าสมัยก่อนจะมีแบบ ladder shot chair shot อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปเอา เก้าอี้หรือบันไดใต้เวทีมาฟาดอะไรเงี้ยครับ ใครดูมวยปล้ำด้วยมาเล่นนี้ด้วยก็คงจะสนุกครับ คิก สมัยก่อนรู้สึกอ๋อนั่น superkick ครับจะเป็น rare และนี่ก็เป็น rare ครับผม Figure four leg lock โอ้โห สมัยก่อนจะเป็นแบบว่า คือแบบว่านักมวยปล้ำคนนี้ใช้การ์ดใบนี้แล้วค่าร่ายจะลดลงอะไรเงี้ยครับผม Figure four leg lock มันท่าไม่ตายครับ แต่อันนี้ไม่ใช่มันเป็นท่าที่ใครใช้ก็ได้ ไม่มีการ์ดส่วนตัวเลย บูลด็อก สมัยก่อนเป็น rare จะมี chair shot เอาเก้าอี้ฟาด dropkick Sleeper ไม่มีเป็นการ์ดประเภทโฮครับ เดาว่าสามารถจะใช้การ์ดโฮต่อให้แบบว่าทำ damage เพิ่มได้อะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นเหมือนสมัยก่อน การ์ดมวยปล้ำจะค่อนข้างซับซ้อนนะ ต้องแบบว่าทำความเข้าใจเยอะหน่อยกว่าจะเล่นได้ Lock take down Punch อ้าว แลเป็นรอยอะ Collar and elbow lock up ติ๊ง Press Slam 118ได้19 Search your Arsenal Arsenal ก็คือ deck ครับ ถ้าเป็น Magic เรียกว่า Library ครับผม Search your Arsenal for up to one card put it into your hand and shuffle your arsenal 18ได้19นี่คือ 10 ซองที่เปิดมาครับผม Raw Deal Revolution Jookkui The Gathering ขอบคุณครับ สวัสดีครับ